รางวัล ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี
โรงเรียนน้ำอ้อมรัฐประชานุสรณ์นะคะ กับนวัตกรรมการออกแบบตัวต้นแบบระบบโรงเรือนเลี้ยงสัตว์อัจฉริยะค่ะ
นายนิยมสงเคราะห์มาแล้วนะครับ มา standby รอบริเวณข้างเวทีเลยครับ
ณัฐ ศรีชัย โรงเรียนน้ำอ้อมรัฐประชานุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขตสี่
ครับผม ครับสวัสดีครับผมนายนัยณัฏฐ์ ศรีชัยนะครับผู้อำนวยการ โรงเรียนน้ำอ้อมรัฐประชานุสรณ์ครับสวปศรีสะเกษเขตสี่ สำหรับการทำงานนะครับประวัติการทำงานก็เริ่มต้นชีวิตราชการนะครับก็ เริ่มต้นชีวิตราชการที่โรงเรียนบ้านขุนหารครับอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับสามนะครับก็ ก็ได้รับผิดชอบสอนในระดับ ประถมปลายนะครับประถมปลายก็ ครูประถมในช่วงนั้นก็สอนทุกวิชาหลักๆให้เป็นพื้นพื้นฐานของเด็กเลยก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการอ่านการเขียนก่อนนะครับแล้วก็จะสอดแทรกเรื่องคุณธรรมจริยธรรมเข้ามาเป็นหลักนะครับแล้วก็ เราจะใช้ชีวประวัติของเราเนี่ยมาเป็นตัวกระตุ้นให้เด็กตั้งใจเรียนเพราะว่าเราเกิดใน เกิดในครอบครัวที่ที่ยากจนแล้วก็พ่อแม่หย่าร้างกันเหมือนกันอาศัยอยู่กับยายคล้ายๆกับเด็กก็จะในส่วนของตรงนั้นมามาเป็นแรงจูงใจให้เด็กตั้งใจเรียน ก็ coding เนี่ยมันเป็นมันเป็นเขาเรียกว่าเป็นภาษาที่สามเนาะภาษา อนาคต ซึ่ง การการจัดการเรียนจำเป็นต้องมองไปที่อนาคตเนาะเราไม่ได้มองไปที่อดีต เพราะว่าเด็กเจนใหม่เนี่ยมันออกมามันถือโทรศัพท์แล้ว อ่ามันต้องมองไปตรงโน้นแต่แต่เราก็ไม่ได้ทิ้งอดีตก็คือเราไม่ได้ทิ้งทักษะพื้นฐานเราไม่ได้ทิ้งการอ่านไม่ได้ทิ้งการเขียนการคิดเลขไม่ได้ทิ้งตรงนี้แล้วก็หลักๆก็คือคุณธรรม ถ้าถ้าเด็กมีคุณธรรม มันก็จะเก่งตามมา แต่ถ้าเด็กเก่งแล้วไม่มีคุณธรรมมันก็จบ แล้วก็อย่างน้อยๆเนี่ยผมอยู่โรงเรียนนี้ผมจะให้ ให้อาชีพทุกห้องตั้งแต่อนุบาลจนถึงป หก ห้องละอาชีพต้องมีอย่างน้อยๆเขาจบป หก ไปเนี่ย มันมีอาชีพติดตัวไปด้วย อาจจะคิดได้ว่าเออเราเคยทำตรงนั้นตรงนี้มาแล้วก็ไปสร้างอาชีพได้เพราะว่าแค่แค่เขาปลูกผักบุ้งเนี่ยข้างโรงเรียนเขาก็ขายได้ตลอดชีวิต จะมีอยู่เคสหนึ่งที่ ที่มีเด็กอนุบาลสามคนหนึ่งอ่าเป็นเป็นเป็นผู้ชายแล้วก็เด็กปสามเป็นผู้หญิงนะครับก็ตัวโตแล้วล่ะเคสนั้นก็คือเขาจะอาศัยอยู่กับยายกับพ่อประมาณปีปีกว่ายายเสียชีวิต นะพอยายเสียชีวิตเนี่ย ก็ไม่มีคนเลี้ยงเพราะว่ายายนี่จะเป็นคนเลี้ยงดู นะครับในนั้นก็ได้ได้รับรายงานจากคุณครูในเรื่องของระบบดูแลอยู่แล้ว คือได้ข่าวก็คือ พ่อน้องเนี่ยจะติดยาเสพติดด้วย จะเป็นคนติดยา แล้วก็แต่เขาจะทำมาหากินอยู่นะเขาจะออกกรีดยางแล้วก็จะทิ้งเด็กสองคนนี้อยู่ตามลำพังแล้วก็บ้านบางทีก็โดนตัดฟงตัดไฟพอมารู้ทีหลังว่าตรงตรงบ้านนั้นก็คือมันมีจุดเสี่ยงก็คือ มันเป็นแหล่งมั่วสุมของของพวกที่ไปเสพยา แล้วก็พอเราเห็นว่าเด็กหนึ่งก็คือเด็กมันเป็นเด็กผู้หญิงซึ่งอยู่ปสามก็โตแล้วแล้วก็เด็กผู้ชาย อนุบาลสามก็เลย ได้เข้าไปดูแล้วก็เลยได้ประสานไปที่พมที่ที่กรุงเทพ นะว่าให้เข้ามาช่วยเหลือเพราะว่าหนึ่งก็คือได้ข่าวว่า เขาเขาเคยไปเปรยไปพูดกับญาติเขาไว้ว่าถ้าเขาเลี้ยงลูกเขาไม่ได้ถ้าเลี้ยงไม่ได้เขาจะฆ่าทิ้ง นะครับได้ยินว่าเขาสามารถทำออกมาแล้วก็สามารถฆ่าทิ้งได้อย่างเงี้ย เราก็ไม่อยากให้มันเกิดปัญหาเลยประสานไปที่พม ก็ใช้เวลาประมาณเดือนกว่าถึงถึงได้รับความช่วยเหลือ นะครับก็คือมี มีพมที่ศรีสะเกษกับหน่วยงานต่างๆหลายหน่วยงานเข้ามาเข้ามาช่วยน้อง ได้ได้พูดคุยกับพ่อพ่อเด็กว่า ถ้าคือจะขอลูกไปไปไปดูแล ได้ไหมอะไรเงี้ยก็พ่อเขาก็อนุญาตก็เลยได้เซ็นชื่อแล้วก็รับเด็กเข้าไป ดูแลที่ที่ศรีสะเกษก่อนนะครับแล้วก็เอาไปเรียนที่ราชประชานุเคราะห์ก่อนแรกๆหลังจากนั้นตอนนี้ก็เด็กเด็กเด็กได้ไปอยู่ที่มูลนิธิ ที่อยู่ที่แถวเขมราฐคือคือไม่อยากให้เอากลับให้เด็กได้เรียนอย่างน้อยๆถึงมสามก่อนค่อยอันนี้แล้วก็ทางโรงเรียนแล้วก็ทางผมก็ก็ติดตามอยู่อันนี้คือเคสที่ที่หนักๆหน่อย ไอแนวคิดแนวคิดแรกผมผมผมจะไม่บอกว่าผมเห็นใครแล้วผม ผมอยากเป็นเหมือนเขาอยากอะไรเนาะคือแนวคิดแรกที่ผมพูดไปก็คือ ก็คือผมเกิดในครอบครัวที่มัน มันยากจนหน่อยเนาะ อะไรเงี้ยพูดแล้วมันน้ำตาไหลเนาะ ก็ สู้เนาะ ก็พยายามสู้ชีวิตของตัวเองมาเนาะ ก็ประมาณนั้นนะครับก็ ก็พยายามไม่ไม่อยากให้เด็กเป็นเหมือนเรา ก็ ก็เลยก็เลยเอาเอาชีวิตของตัวเองเนี่ยมามาเป็นตัวอย่าง ก็ไม่ได้คิดว่าเราต้องเป็นครูนะตอนแรกก็ก็คือเรียนเรียนไปก็แต่มันก็มาเรียนในสายครุศาสตร์ แต่ในช่วงเรียนก็ไปเจออาจารย์ที่ดีๆมาตลอดนะครับ ก็ก็นำมาอาจจะเป็นแรงบันดาลใจในตรงนั้นมั้งที่ว่าถ้าผมเป็นครูผมก็ต้องทุ่มเทเนาะ ก็เห็นเห็นเห็นครูต่างๆก็ทุ่มเท ก็ตั้งใจนะครับก็ เราเราเป็นคนต่างจังหวัดด้วยก็ ก็มันไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วก็ก็ทุ่มเทก็มีอะไรทุกอย่างก็ทำทำทำให้เด็กทุกอย่างเหมือนกัน แล้วก็หลังจากนั้นมาก็คือว่า เราเหมือนที่ผมบอกว่าผมผมอยากอยากให้โอกาส อยากให้โอกาสโอกาสเด็กๆนะครับเหมือนเหมือนเหมือนผมได้โอกาส คือไม่อยากให้เขาเป็นเหมือนเรา นะครับอยากให้เขา เขาดีกว่าเราอ่าอย่างเช่นก็จะพยายามหาพยายามอะไรให้เขาได้ได้เรียนรู้ เพราะหลายๆอย่างผมผมไม่มีโอกาสในตรงนี้ ครับก็ประมาณนี้
ครูผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้ารับการคัดเลือก ครูผู้สมควรได้รับพระราชทานรางวัลสมเด็จเจ้าฟ้ามหาจักรี ครั้งที่ หก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จังหวัดศรีสะเกษ นายนัยณัฏฐ์ ศรีชัย ตำแหน่ง ผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนน้ำอ้อมรัฐประชานุสรณ์ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาศรีสะเกษเขต
ทุกคำบ่นว่า
สี่
คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้
เมื่อนึกถึงท่านผอ.เนนัทนะครับ พวกเราส่วนใหญ่ก็จะเห็นภาพผอ.ตัวเล็กๆที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานนะครับมีความ มุมานะนะครับมีความฝันที่จะพัฒนาเด็กๆของท่านเนี่ยให้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีนะครับ ผมสังเกตได้จากการไปตรวจราชการที่โรงเรียนท่านนะครับ ทางเขตพื้นที่ก็ได้นำมาที่นี่แหละนะครับว่า ถ้าจะเห็นการพัฒนาที่ชัดเจน ได้เห็นต้นแบบของผู้อำนวยการ ซึ่งเป็นผู้หันของโรงเรียนเนี่ยมีความมุ่งมั่นอย่างไรเนี่ยไปดูที่นี่ ครับซึ่งก็ได้เห็นภาพที่ชัดเจนนะครับท่านก็ได้นำเสนอสิ่งที่ท่านทำนะครับก็จะเป็นการแสวงหาเครือข่ายในการทำงานนะครับชุมชนผู้ปกครองเองแล้วก็เครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการระดมทรัพยากรต่างๆเนี่ย มาช่วยพัฒนาโรงเรียนท่าน นะครับ เป็นเด็กของท่านเนี่ยพอสังเกตดูเนี่ยท่านพัฒนาเด็กของท่านเนี่ย ได้อย่างยอดเยี่ยมมากนะครับมีการกล้าแสดงออกนะครับแล้วก็กล้าพูดกล้าคิดกล้าทำ ผมผมได้เห็นเรื่องของการนำ เทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในการสอนมากนะครับมีการให้เด็กได้เรียนรู้ในการเขียนโปรแกรม ในการพัฒนาหุ่นยนต์การแข่งขันต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหุ่นยนต์ เราก็เห็นความ สุขของผู้เรียนที่ได้เรียนรู้กับท่านนะครับแล้วก็สำคัญคือ แหล่งเรียนรู้ต่างๆในโรงเรียนได้เกิดการพัฒนาขึ้นอย่างมากมายนะครับ ท่านเป็นต้นแบบที่ดีได้นะครับในการเป็นตัวอย่างที่ดีของผู้อำนวยการโรงเรียน ในการพัฒนาสถานศึกษาของท่านนะครับ แล้วก็หลายหลายอย่างที่เห็นท่านไปเป็นคณะกรรมการบ้างไปช่วยงานต่างๆกับทางส่วนกลางของสบทเองแล้วก็ภาคแล้วก็เขตพื้นที่เองเนี่ยท่านก็เป็นส่วนหนึ่งในการไปขับเคลื่อนไปช่วยเหลือไปร่วมกันพัฒนานะครับ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ผมได้ได้เห็นแล้วก็ได้สัมผัสกับท่านในตลอดเวลาที่ทำงานร่วมกันนะครับมาอันนี้ก็ขอชื่นชมแล้วก็คิดว่า ท่านนัยณัฏฐ์ก็จะเป็นกำลังสำคัญหนึ่งนะครับในการเป็นผู้นำนำพาองค์กรเล็กๆที่เรียกว่าโรงเรียนเนี่ยไปสู่คุณภาพเพื่อมุ่งสู่เป้าหมายคือผู้เรียนมีความสุขนะครับมีมีคนเก่งแล้วก็คนดีต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ ผม เจษฎาบุญมาครับ เป็น ศิษย์เก่าของโรงเรียนบ้านโพกสัง แล้วก็เป็นลูกศิษย์ของท่าน นัยณัฏฐ์ ศรีชัยครับ ก็ จบมัธยมศึกษาตอนต้น ผมก็ไม่ได้เรียนต่อที่ไหนครับ ผมมา ทำอาชีพทำธุรกิจเป็นของตัวเอง ก็ ในตอนนั้นนะครับ ขณะที่ยังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านโพกสัง ซึ่งมีอาจารย์นัยณัฏฐ์ ศรีชัยนี่แหละเป็น คุณครูที่ปรึกษา แล้วก็เป็นรองผู้อำนวยการในขณะนั้น แต่ก่อนผมเกเรมากครับ ติดศูนย์ติดรอ ติดทุกอย่าง แล้วก็ได้ท่านรองนี่แหละครับ ที่คอย แนะนำคอยสั่งสอน คอยสนับสนุนทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการแก้ศูนย์แก้รอ หลายๆเรื่องครับผม ก็ จบมาได้ก็ มีท่านรองนี่ครับ ที่คอยแนะนำคอย สั่งสอน ก็พาแก้ศูนย์แก้รอพาเลี้ยง ทำเศรษฐกิจพอเพียงเลี้ยงหมูเลี้ยงไก่เลี้ยงปลาครับผม ก็ ทุกวันนี้ ก็ ไม่ได้ศึกษาต่อไม่ได้อะไรที่ไหนครับ ก็ขับรถทำงานอยู่บ้านประกอบอาชีพสุจริตเป็นของตัวเอง ก็มีแรงบันดาลใจจากท่านรองนี่แหละครับคำสั่งสอนนี่แหละที่ทำให้ผม ได้มีอาชีพได้มี หน้าที่การงานที่ดีเลี้ยงครอบครัว ครับผม